เมื่อวานถ้าหากว่าใครได้ฟังหรือติดตามการประชุม รัฐสภา เพื่อพิจารณาการแถลงนโยบาย ของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตร ก็จะได้เห็นการอภิปรายของคุณลิซ่า นางสาวภัคมลหนุนอนันต์สสระบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชน ได้ลุกขึ้นอภิปรายบอกว่าในฐานะที่เป็นคนใต้คนหนึ่ง ซึ่งได้พาดพิงไปยังพรรคการเมือง โดยไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็นพรรคการเมืองใด แต่ถ้าหากว่าได้รับฟังข้อมูลหรือคำอภิปรายของคุณลิซ่าแล้ว สามารถเข้าใจได้เลยว่าหมายถึงพรรคประชาธิปัตย์ เพราะคุณลิซ่าได้ขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่ทำให้ตัวเองหูตาสว่างขึ้น โดยการ เปิดโอกาสให้พรรคเข้าร่วมรัฐบาล น้องใหม่ล่าสุดคือพรรคประชาธิปัตย์ ทั้งที่เคยต่อสู้กันมาเป็นเวลาร่วม 20 ปี วันนี้ประชาธิปัตย์ก็เข้าร่วมรัฐบาลซึ่งคุณลิซ่าบอกว่า ไม่ได้อยู่ในฐานะพรรคร่วม เพราะว่าไม่มีบทบาทอะไร เข้าไปในฐานะพลอย มากกว่าซึ่งความหมายก็คือพลอยอาศัยขออาศัยชายคา ขอเข้าเป็นรัฐบาลด้วยครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าสสของพรรคประชาธิปัตย์ที่โหวตสนับสนุนให้พรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยคิดอย่างไร เพราะว่าในที่ประชุมรัฐสภา ตอนที่คุณลิซ่าอภิปรายหรืออภิปรายเสร็จไม่มีสสประชาธิปัตย์คนใด ลุกขึ้นใช้สิทธิพาดพิงอภิปราย ชี้แจงข้อเท็จจริงหรือตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น หรืออาจจะเป็นเพราะว่า คำพูดของคุณลิซ่าหรือข้อมูลของคุณลิซ่ามัน จุกอกจน พูดอะไรไม่ออก ผมในฐานะที่เคยเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์และก็เป็นศิษย์เก่าของพรรคประชาธิปัตย์ รู้สึกเจ็บปวด เจ็บแสบไปถึงขั้วหัวใจจริงๆ และผมก็เชื่อว่า ไม่ใช่เฉพาะผมมีสส อดีตสส และก็คนที่รักประชาธิปัตย์ ก็คิดเหมือนผม ในตอนท้ายคุณลิซ่าก็ได้บอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า คนทั้งประเทศและก็คนภาคใต้ จะได้ตัดสินใจว่าจะเลือก พรรคที่รักสัจจวาจาตรงไปตรงมา หรือจะเลือกพรรคสับปรับ กลับไปกลับมา คำอภิปรายเนี่ยครับ มันสร้างความเจ็บปวด ให้กับคนที่รักประชาธิปัตย์ ที่มีความรู้สึกว่าพรรคประชาธิปัตย์คือพรรคของเราคนของเรา แต่ว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ อยู่ในฐานะที่ ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกค่อนแคะ ถูกเหยียดหยามจากสังคม ผมว่าผมเจ็บปวดแล้วผมก็เชื่อว่า คนที่รักประชาธิปัตย์ ก็เจ็บปวดไม่แพ้กันครับ